สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะ ทุกๆคนที่ติดตามตั๊กแตนชลดานะคะ วันนี้ตั๊กแตนก็จะมาบอกทุกคนว่า เดี๋ยวนี้การทำอาหารไม่ใช่เรื่องยากเลย มันเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับการทำอาหารสำหรับแตนทุกเมนูผัดเลย เพราะว่าแตนใช้ซอสผัดตามสั่งนะคะ ผัดอะไรแตนก็ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุงเลยค่ะ จริงๆ แบบกากบาทเครื่องหมายไว้เลยว่าไม่ต้องปรุง น้ำตาลไม่ต้องชูรสไม่ต้องน้ำปลาไม่ต้องเกลือไม่ต้องซีอิ๊วขาวไม่ต้องซอสหอยไม่ต้อง ฝาเขียวฝาชมพูอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องใส่ใส่ขวดนี้เพียงขวดเดียว จริง ๆ ค่ะดิฉันไม่ได้ขี้โม้มันคือเรื่องจริงค่ะ วันนี้ตอนนี้เรามีซอสขวดนี้แล้วเราทำอาหารทุกเมนูผัดได้ง่าย ๆ โดยที่ไม่ต้องปรุงเลยหันหลังผัดยังอร่อยเลยแบบนี้
โอ้ ย
คือหลับตาถับผัดก็อร่อย เพราะมันไม่ต้องปรุงนะคะเพราะมันไม่ต้องปรุงจริง ๆ ได้ตั้งแต่ผัดกะเพราหมูกรอบ ผัดคะน้าปลาเค็ม ผัดผักรวมมิตร ผัดฉ่า ผัดขี้เมา ผัดมาม่า ผัดวุ้นเส้น ผัด ไข่ ผัด อะไรอ่ะ ผัด
ปูผัดผงกะหรี
ทะเลปูผัดผงกะหร่ี่
ปูผัดผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่ ปูผัดพริกเผา ผัดหอยลาย คือมีเนื้อใส่เนื้อ มีหมูใส่หมู มีไก่ใส่ไก่ มีอะไรใส่อันนั้น มีอะไรใส่อันนั้น แล้วเติมแค่ขวดนี้ขวดเดียว แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า 3 ช้อนโต๊ะคุณ ขึ้นอยู่กับว่าคุณผัดมากผัดน้อย ผัดเยอะแค่ไหน ผัดเยอะก็ใส่เยอะ ผัดน้อยก็ใส่น้อย นะ แค่ซอสขวดนี้จริง ๆ ขวดเดียวจริง ๆ ไม่ได้ขี้โม้นะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูเปิดไฟเลย
เดี๋ยวจะทำให้ดู
เดี๋ยวจะทำให้ดู มันง่ายจริง ๆ ขวดหนึ่งแค่ 69 บาท 69 บาท ใครสนใจแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้เลยนะคะ ขวดหนึ่งแค่ 69 บาทพี่จ๋า มา อันดับแรกเราเติมน้ำมันพืชไป
น้ำมันพืช
นั่นแหละ อันนี้ดิฉันจะผัดเยอะหน่อย เพราะว่ากินกันหลายคนนะฮะ ไปเก็บผักบุ้งข้างบ้านมา ไม่ใช่ข้างบ้านที่เขาปลูกไว้นะ เราปลูกไว้ในกระถาง <laughs> นี่ฮะ พอน้ำมันหล่อนนะคะ น้ำมันร้อนหวานๆค่ะ
น้ำมันร้อน กำลังมองคอมเมนต์อยู่
นี่ เราก็ใส่กระเทียมลงไปเลย กระเทียมกับพริกที่เราตำไว้ คือมันผัดอะไรก็ได้ มันสารพัดผัดนะ มันอร่อยแน่นอนอ่ะ รับประกันเลย คุณไม่ต้องไปปรุงอะไรเลย ตัดใส่ขวดนี้ขวดเดียวจบครบทุกอย่าง ที่นี่ไม่ใช่ห้อง <coughs> ที่นี่ไม่ใช่ห้องครัวนะคะที่ฉันไม่มีตัวดูดนะคะ เพราะว่าต้องการให้ทุกคนได้เห็น ไม่ได้ผัดในครัวนะคะ <laughs> มันก็จะได้กลิ่นนิดนึงเพราะว่าตัวดูดมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง อ่ะเนี่ย เสร็จปุ๊บโอ้โหไอ้นุ่นเก็บมาเยอะเลยอะ ใส่เลยค่ะ
โอ้
ใส่เลยค่ะ ผัดผักบุ้ง ง่ายๆ จะทำให้ดูนี่ฮะ เติมน้ำลงไปสักนิดหนึ่งเลย นะฮะผัดได้ง่ายๆง่ายจริงๆง่ายระดับแบบ ง่ายอ่ะมันไม่รู้จะง่ายไปไหนอ่ะ นะฮะเต็มกระทะเลย กระทะก็เล็ก อ่ะ มันง่ายอ่ะมันง่ายจริงๆแค่เติมน้ำ แล้วก็ตามด้วยซอสขวดนี้ นี่ เพียงขวดเดียวทำเยอะใส่เยอะทำน้อยใส่น้อยแต่ปกติถ้าคนที่ทำกินแบบคนสองคนก็ใส่แค่2ช้อน
ค่ะ
แต่อันนี้เราทำเยอะ เราก็ใส่ไป นะฮะ คือเอาง่ายๆมันอร่อยได้เลยโดยที่เราแบบ เติมแค่น้ำเปล่าอ่ะ ทุกผัดเลยนะย้ำนะคะว่าทุกผัดทุกผัดจริงๆอันนี้ก็เลยผัดอะไรที่มันมีอยู่ในบ้านให้ดูก่อน เนี่ย ทุกคน หอมมากอ่ะ เนี่ย ผัดผักบุ้งไฟแดงผัดผักบุ้งลอยฟ้า
1,000 คนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแค่มีซอสขวดนี้ขวดเดียวนะคะหลับตาผัดยังไงก็อร่อยไม่อร่อยให้ถีบเลยไม่อร่อยให้เตะหน้าเลย ไม่อร่อยให้เตะยอดหน้าเลย นะยังไงก็อร่อยอ่ะเนี่ย นะฮะ ผัดผักบุ้ง ผัดอะไรก็แล้วแต่มีเนื้อใส่เนื้อมีหมูใส่หมูมีไก่ใส่ไก่ผัดพะแนงผัดพริกแกงผัดพริกแกงกระดูกหมูใต้อะไรก็แล้วแต่พริกแกงใต้ผัดชาผัดซีไอผัดอะไรวะผัดชาผัด
พี่เมา
ขี้เมา ผัดรวมมิตรทะเล ผัดหอยลายผัดปู ผัดกะหรี่ผัดกะเพราอะไรก็ว่ากันไปทุกผัดอ่ะเนี่ย ดิฉันใส่น้ำเยอะไปเมื่อกี้ แต่โคตรอร่อยไม่กลัวเพราะว่ายังไงก็อร่อยนี่ดูน้ำมันให้ดูสีน้ำ นะฮะ
โอ้ย สวัสดี 1.3 ค่ะ
แซ่บแค่นี้ก็อร่อยแล้วอร่อยเลยอร่อยแล้วอร่อยเลย อร่อยแล้วอร่อยเลย อร่อยจริงๆนะฮะไม่ได้อิงนิยายไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ <laughs> ต้องลองสั่งซื้อไปลองดูค่ะ69 บาทเท่านั้น69 บาทเท่านั้นอร่อยได้ง่ายๆเหมือนมีเชฟทำให้กินน่ะนะผัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้ผัดผักบุ้งจบเพียงเท่านี้ปิดไฟ
เนี่ย
เนี่ย ดิฉันใส่น้ำเยอะไปหน่อยแค่นั้นลืมไปว่าน้ำมันจะออกในผักบุ้งแต่คือยังไงก็อร่อย หลับตาทำก็อร่อยขอถ่ายรูปไปอวดชาวบ้านชาวช่องเขาหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวรอควันออก
ว่าทำจากขวดนี้ขวดเดียว ซอสเพียงขวดนี้ขวดเดียวนะคะเราทำจากซอสขวดนี้เพียงขวดเดียวไม่ต้องปรุงอะไรเลยทุกผัดทุกเมนูผัดนะคะอันนี้เป็นผัดผักบุ้งนะจ๊ะ เนี่ย ปวดโพ่เนาะ69 บาทเท่านั้นไม่ต้องปรุงโดยเฉพาะร้านอาหารตามสั่งที่ทำให้ลูกค้าร้านตามสั่งนะคะเทใส่แค่ช้อนเดียวเนี่ย1ช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะนะคะ คือถ้าเกิดว่ากินทำใส่กับข้าวใส่เป็นจานจานใหญ่ๆก็ใส่2ช้อนโต๊ะนะคะขวดหนึ่งผัดได้หลายครั้งนะถ้าเป็นจานใหญ่ก็ผัดได้ประมาณสัก10จานได้แต่ถ้าเป็นจานที่ราดข้าวร้านอาหารตามสั่งนั้นได้ประมาณ20จานได้นะ
นี่เดี๋ยวเราใส่จานให้ดูเลย
โอเค จัดไปจ้ะ
เพีย
โผดโพ่ เพียวะสัน
โอ้ย
<laughs> วิ นะฮะบอกเลย แซ่บๆผัดอะไรก็แซ่บได้ง่ายๆด้วยซอสเพียงขวดเดียว อย่าเชื่อค่ะอย่าเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองคุณต้องลองค่ะ ไม่ต้องเชื่อที่ฉันพูดก็ได้นะคะไม่ต้องเชื่อที่ดิฉันพูด คุณต้องลองด้วยตัวเองแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันแซ่บจริงนี่ขนาดใส่น้ำเยอะขนาดนี้นะยังอร่อยเลยอ่ะ
อืม
อร่อย
หนึ่ง
เลิศมาก ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ถ่ายกับขวดหน่อย ต้องบอกเลยว่า69 บาทคือคุ้มมากนะคะถ้าเทียบอัตราในการใส่จานกับข้าวแล้วตกแค่จานละ2 บาทอะแต่กับข้าวเราอร่อยแน่นอน ไม่ใช่แค่100%นะล้าน%ยังไงก็อร่อยนะคะวันนี้ก็เลยมาทำให้ทุกคนได้ดูกันว่าเฮ้ยมันมีซอสแบบนี้ด้วยเหรอซอสที่แบบ ใส่โดยที่คุณไม่ต้องปรุงอะไรเลยในการผัดทุกผัด ผัดชาผัดทะเลผัดมาม่าผัดขี้เมาผัดกะเพราหมูกรอบผัดกะเพรากุ้งหมึกไก่หอยลายใส่พริกเผาอะไรก็แล้วแต่สารพัดผัดขวดนี้ขวดเดียวคือจบครบในขวดเดียวเลย ได้ทุกผัดนะคะย้ำเลยค่ะใครสนใจสั่งมาค่ะ69 บาทเลิศค่ะ